วิดีโองานแต่งงานของเราดูโรแมนติกดีจัง แต่เดี๋ยวนะ นั่นมันเงาอะไรนะตอนที่เรากำลังจะจุ๊บกันพอดีเลย ไอ้ป๊อปคอร์นหมดซะแล้วอ่ะ อันนี้เอาของผมสิครับ ขอบใจจ้ะ เอ๊ะ อะไรน่ะ ป๊อปคอร์นสุดพิเศษสำหรับผู้หญิงสุดพิเศษครับผม เริ่มจากตัดกระดาษกำมะหยี่ให้เป็นกล่องป๊อปคอร์นให้มีขนาดพอดีกับกล่องใส่แหวน จากนั้นก็ติดกระดาษโดยเทปกาวสองหน้า เติมป๊อปคอร์นให้เต็ม ใช้กาวติดอาหารติดป๊อปคอร์นเข้ากับแหวน จากนั้นก็ทาด้วยกากเพชรกินได้ สุดท้ายก็เอาไปใส่ไว้ในกล่อง คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ โอ้รอน ฉันแต่งแน่นอนค่ะ แหวนวงนี้เจ๋งที่สุดใน3โลกเลย โรแมนติกชะมัดเลยอะ ว้าว หนังเรื่องโปรดของฉัน โปสเตอร์หนังเยอะแยะเลยบริตนี่ นั่นเรานี่ โอ้แย่แล้ว ถ้านี่เป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างล่ะ โอ้ยก็แค่ตาฝาดไปเอง ที่รักขาปะเรารีบไปกันเถอะ มาดูรอบปฐมทัศน์สิครับ แล้วคุณจะไม่เสียใจ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะตั๋วหนัง มางานแต่งงานของเราแทนดีกว่านะ หนังเรื่องนี้น่าเบื่อจะตายไปเฮ้ยนี่ หนังดีไม่มีปัญหานะ โอ้ย อย่าไปฟังเขา งานแต่งงานสนุกกว่าเยอะ ว้าว ฉันชอบงานแต่งงานค่ะ อันนี้เลย ดื่มให้แก่คู่บ่าวสาวแล้วหน่อย โอเคก็ได้ เชิญเลยเชิญเลย ขอบคุณที่เป็นเกียรติงานแต่งงานของเรานะครับ นี่ค่ะการ์ดเชิญ พวกคุณครับ ผมขอเข้าด้วยได้ไหมครับ แน่นอนครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะฮะ รอน คุณจะรับบริตนี่เป็นภรรยาของคุณไหม รับครับบริตนี่ คุณจะรับรอนเป็นสามีของคุณไหมครับ รับค่ะ เชิญเจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวได้ เริ่มจากร้อยผ้าโป่งสีน้ำเงินกับสีแดงเข้ากับสายเอ็น แล้วติดกิ๊บ จากนั้นก็ทำแว่นตาจากกระดาษโฟม เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อนนะคะ ขอโค้กขวดหนึ่งครับ ครับ หยิบได้เลยครับ เอากระป๋องนี้ครับอายาย ติดแกนกระดาษเข้ากับรองเท้าคู่เก่า ตัดตกแต่งให้ได้รูปทรงที่พอดี จากนั้นก็ทากาวร้อน แล้วห่อด้วยโลโก้โค้ก ติดเพชรพลอยเทียมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เฮ้ยนี่นายไม่เห็นหรือยังไงว่าฉันกำลังเต้นอยู่ฮะโอ้ว้าวนั่นปาร์ตี้งานแต่งงานนี่นะ ไอ้หน้าแตกเลยเรา ยินดีต้อนรับครับ คุณมีตั๋วหรือเปล่าครับโหของเต็มมือเลยค่ะแต่ว่าฉันเอาตั๋วให้คุณดูได้นะคะโอ้ว้าวตั๋วจริงๆด้วยดูหนังให้สนุกนะครับ นี่ดูนะเขากำลังจะต่อสู้กับผู้ร้าย โอ้จัดการเลยจัดการเลยสไปเดอร์ลบเอาอ้าวนี่มันเค้กนี่นะ <laughs> ฉันทนดูตอนนี้ไม่ได้ เริ่มจากเคลือบเนื้อเค้กด้วยบัตเตอร์ครีมแล้วคลุมด้วยฟองดองสีดำที่เจาะรูเอาไว้2รูเคลือบเค้กก้อนที่เล็กกว่าด้วยครีมไอซิ่งแล้วหุ้มด้วยฟองดองสีขาวล้อมรอบจากนั้นก็ประกบเค้กเข้าด้วยกันติดรูปปริ้นบนแผ่นเวเฟอร์ลงไป และตกแต่งด้วยเค้ก sponge แก้วป๊อปคอร์นและเสลด เดี๋ยวก่อนครับ พวกคุณน่าจะต้องการเค้กมากกว่าผม โหโหโห ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเขียนชื่อของเราไว้ตรงนี้หน่อยเรียบร้อย ว้าวฉันชอบตอนนี้จังเลยเราว่านี่มันคือที่นั่งของเรานะไม่มีทางอันนี้ก็ดูตั๋วสิคะว้ายจริงด้วยครับงั้นเราก็นั่งผิดที่สินะ นี่คือที่นั่งที่ดีที่สุดในโรงหนังเลย เด็ดในโรงหนัง ขออนุญาตนะครับหนังเรื่องนี้จำกัดอายุผู้ชมครับขอดูบัตรประจำตัวหน่อยได้ไหมครับ ผมลืมเอาไว้ที่บ้านนะครับ โชคร้ายจังเลยเดี๋ยวฉันจะพาแฟนของนายเข้าไปดูหนังเอง เมื่อมือทั้งสองเต็มไปด้วยถังป๊อปคอร์นคุณก็ต้องการผู้ช่วยแน่ๆช่วยแกะแว่นตาให้หน่อยได้ไหมคะคุณขาโอเคได้ครับ ฉันควรจะถามคนที่มือไม่เปื้อนสินะ ตอนนี้ฉันเลยได้ดูหนังแบบมันดองเลยโอ้ย ถือกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมฉันจะไปเข้าห้องน้ำน่ะ อีกนานแค่ไหนกันล่ะเนี่ย ฉันก็ทำหมดทุกๆอย่างแล้วนะ โอ้เล่นฟุตบอลดีกว่าว้าฉันที่เก่งสุดๆเลย ส่งให้อาโน เยี่ยมเมซี่จะต้องภูมิใจในตัวฉันแน่ๆเลย <laughs> อาโนนี่คุณทำอะไรคะเนี่ยโอ้ยครีมเคอรี่แพ้ซะแล้ว เอาป๊อปคอร์นหน่อยไหมครับขอบคุณค่ะที่รัก ขอโทษทีนะครับที่นี่คือที่นั่งของผมนะครับฮะได้ยังไงคะขอบคุณมากครับ ขอป๊อปคอร์นอีกค่ะ นี่ช่วยส่งต่อให้หน่อยได้ไหมครับอันนี้ครับของคุณฝากจุ๊บเขาด้วยค่ะ มั่วส่งกลับไปที โอ้ยเก้าอี้มันนั่งไม่สบายเลยอะทำอะไรสักอย่างสิคะคุณครับครับได้เลยครับเคอรี่ หมอนนี้มันจะทำให้คุณนั่งสบายขึ้นครับว้าวขอบคุณมากค่ะอุ๊ยสบายขึ้นตั้งเยอะเลย <laughs> โอ้ยร้อนจังเลยค่ะพอแล้วพอแล้วฉันหนาวค่ะทำอะไรสักอย่างสิคะคุณผมคิดออกแล้วครับการดูหนังคนเดียวมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยบริตนี่ลูกรักเราต้องไปกันแล้วนะแต่พ่อขาแต่ว่าหนูยังดื่มเป๊ปซี่ไม่หมดเลยนะคะเราจะไปงานแต่งงานสายเอานะนี่ก็คืองานแต่งงานของลูกเองนะรู้ใช่ไหมแหมจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ เริ่มจากตัดกระป๋องพริงเกิลให้สั้นลงจากนั้นก็พันด้วยสติกเกอร์สีดำให้รอบเจาะช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ช่องติด retainer ลงไป แล้วก็ติดเทปตีนตุ๊กแกเข้ากับยางยืดแล้วสอดเข้าไปในช่อง ที่นี่ก็มีที่ใส่แก้วแล้วเอาเป๊ปซี่มาแล้วเราก็ไปกันได้แล้ว ที่รักผมมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแน่ สวัสดีครับโซนาต้าสำหรับเจ้าสาวแสนสวยครับผมโอ้ว้าวร้อนขาโรแมนติกชะมัดเลยค่ะ สำหรับคุณแล้วผมยอมทำทุกๆอย่างครับแต่ว่าหนังนั้นกลับน่าสนใจมากกว่านี้สิเฮ้ครับพวกยังอยากจะเล่นอยู่ไหมขอดูหนังก่อนแป๊บนึง งั้นคุณก็เล่นเองไปเลยสิคะครับได้เลยครับที่รัก โอ้ยห่วยแตกมากหยุดเล่นเดี๋ยวนี้เลยนะ พร้อมกันหรือยังจะโยนแล้วนะ <laughs> ล้อเล่นนะ <laughs> จะโยนจริงแล้วนะ เย้ฉันรับได้ ฉันขอตั๋วสักใบสิ เริ่มจากร้อยไข่มุกใส่ลวดสำหรับทำดอกไม้ พับตัวหนังให้เป็นดอกไม้ แล้วผูกด้วยฟุตเทอร่าลงไป จัดให้เป็นช่อแล้วตกแต่งให้ดูสวยงาม สวัสดีค่ะฉันมาดูหนังน่ะเชิญได้เลยครับ ยิ้มมองกล้องเยี่ยมมาก ทีนี้เรามาถ่ายเซลฟี่กันเถอะเนาะ การถ่ายรูปและวิดีโอในโรงหนังมันผิดกฎหมายนะครับ ขอยึดโทรศัพท์ครับ เฮ้เพื่อนๆฉันมีโทรศัพท์อีกเครื่องนะ เอายิ้ม เย้เราแต่งงานกันแล้วดีใจด้วยนะครับฝนกำลังจะตกฝนป๊อปคอร์น <laughs> ใครจะเอาป๊อปคอร์นเพิ่มอีกบ้างไหม สวัสดีครับ มางานแต่งงานของเราใช่ไหมครับ ว้าว ขอบคุณมากเลยครับ ดีใจด้วยนะ นี่จ้าของขวัญ ขอให้มีความสุขมากๆนะ เราจะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ เราจะเปิดกล่องของขวัญกล่องไหนก่อนดีล่ะ กล่องที่เล็กที่สุดก็แล้วกัน พร้อมไหมครับ เปิดแล้วนะ อะไรกันเนี่ย ตั๋วหนังอย่างนั้นเหรอ งั้นเปิดกล่องนี้กันดีกว่าไหมคะ มาดูกันเลย ตั๋วหนังอีกแล้ว ฉันว่าเราควรจะเปิดกล่องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ขอให้เป็นของที่ใช้ประโยชน์ได้ทีทนเพียง กล่องนี้มันจะต้องดีแน่ๆ เอาจริงดิ ตั๋วหนังทุกๆกล่องเลย โอ้ย แขกของเรานี่ใจดีกันใช่ไหมไหม คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกพวกเราหน่อยนะว่า คุณอยากจะไปงานแต่งงานในโรงหนังกันบ้างไหมเอ่ย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ